สไตล์การวาดรูปของบ้านเรา แต่ละคนจะวาดออกมาเป็นแบบไหนบ้าง ไปดูกันค่ะ รูปที่ 1 คน
ของม้า basic ค่ะ คนก้างปลาเลย ผู้หญิงเติมผมเติมปากเติมกระโปรง ผู้ชายใส่กางเกงหน่อย สวยงามค่ะ
ความสามารถมีเท่านี้จริงๆ
The only person I can draw very easily. Whatever you think, McIlroy is watching you.
อันนี้ง่ายเลย วาดเป็นการ์ตูนประจำตัว เพราะว่าเป็นแบบเดียวที่วาดได้ค่ะ น่ารักไหม
นี่วาดให้รู้ว่าเป็นคนก็พอเอาเฮ้ยวาดไปวาดมาเหมือนปะเนี่ย
มีเงาด้วยเรียบง่ายไหม
รูปที่ 2 บ้าน
ม้าวาดแบบนี้มาตั้งแต่เด็กโตขึ้นก็วาดเหมือนเดิม
ดูไปก็น่าจะเหมือนเด็กป.1 วาดนะคะ
My house I draw in one line without stopping at all. This is the house of Nikolaus.
อันนี้ก็เป็นแบบเดียวที่วาดได้อีกแล้วค่ะ นี่มีถนนหน้าบ้านด้วย คล้ายหมาม้าแต่ว่าบ้านเรามันจึ้งกว่า
บ้านบ้าน มีทรง perspective 2 จุดแบบเด็กสถาปัตย์
บ้านคนรวยเป็นไง มีตั้งหลายหลัง
รูปที่ 3 รถ
นึกออกแค่นี้จริงๆค่ะ ตายแล้วคนเล็กมาก ยังมองออกว่าเป็นคนไหมคะ
รถของม้าค่ะ มีคนนั่งด้วยนะคะ
I like a very big car, wide, long and high. Hey, my truck, my special long nose truck. I like very much.
รถมินิคูปี้สีแดง มีล้อมีควันมีไฟครบ เนื่องจากชอบสีแดงค่ะ รถก็ต้องเป็นสีแดง
เริ่มวาดจากด้านหน้าไม่เหมือนใคร แต่วาดไปวาดมาไม่เหมือนรถเลย
รถ BM ของพี่กัน
รูปที่ 4 ต้นไม้
อันนี้ต้นมะพร้าวค่ะ ดูดีไหมคะ วาดเป็นอยู่ต้นเดียวก็ไม่ขี้เหร่นะ
ต้นมะพร้าวที่เกาะสมุยหน้าตาอย่างนี้นะ
This kind of tree we don't have in Germany. Banana tree.
ต้นไม้แบบก้างปลา คือวาดแบบนี้มานานแล้ว มีใครวาดเหมือนกันบ้างไหมคะ ไม่รู้ต้นอะไรเหมือนกัน แต่เป็นต้นไม้ในวัยเด็ก
ต้นไม้ที่จริงใจของแท้
ก็นี่ไง ต้นไม้ปะ
รูปที่ 5 นก
นกที่ม้าถนัดเลยค่ะ จะเอากี่ตัวคะ ม้าจัดให้
นกในชีวิตม้าค่ะ
And now I'll paint a bird for you that never will be able to fly. <laughs>
เรียนวาดนกมาจากแม่แบบเดียวกันเป๊ะ รู้เลยว่าใครสอนศิลปะ
นกมันต้องแบบนี้ให้มันมีตามีปากมีขาหน่อย
นี่เป็นไงเฟี้ยวอะนกจิ๊บ